สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ในหัวข้อเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ โดยที่เดี๋ยวเราจะไปรู้พร้อมๆกันว่า เขาจะทำยังไงกับเราต่อไปเนี่ยเขาเป็นใครและความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนนะคะ และแน่นอนมันเป็นการสุ่มพลังงานไม่สามารถตรงได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะดูเป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์จะดีที่สุด เพราะว่าพลังงานบางครั้งก็สลับข้างกันได้ด้วยอีกต่างหากนะคะ แต่ สาม เดือน หก เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้เห็นหัวข้ออยากจะกดเข้ามาดูก็ดูได้เลยแปลว่า พลังงานของเราไปเชื่อมโยงถึงกันได้ณช่วงเวลานั้นๆ นั่นเองนะคะ แล้วก็ จะพูดอะไรอีกนะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ ยังคงทักทายสอบถามคิวกันเข้ามาได้ช่วงนี้คิวไม่ยาวเลยทุกคนทักมาได้เลยนะคะไลน์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องกันต่อๆไปนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ เงินสนับสนุนช่องออมเนี่ยเอาไปทุ่มเทใช้กับลัคกี้กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมา เจ็ดแปด ปีได้จะเข้า เก้า ปีแล้วล่ะนะคะ เสียค่ารักษาน้องมาโดยตลอดเลย แล้วตอนนี้น้องเป็นปอดอักเสบพ่นยาไป สาม วัน วันนี้สิบแปด มกราคมคือพ่นครบ สาม วันแล้วนะคะ แต่ว่าหมอยังให้กินยาต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สิ้นเดือนนี้พาน้องไปตรวจอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ตรวจสองอาการเลยก็คือปอดอักเสบกับถุงน้ำดีที่แตก แล้วอาการถุงน้ำดีแตกเนี่ยรักษามาร่วมแบบโอ้โหหลายเดือนมากๆแล้วนะคะ มันคงฮิลได้แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ารักษาเป็นสิ่งจำเป็นจริงๆนะคะ ยังไงก็ขอทุกคนช่วยกันสนับสนุนช่องเยอะๆเลยนะคะ ออมจะได้มีเงินเอาไปรักษาน้องนะคะ เพราะตอนนี้น้องก็ ชราละนะ แปดเก้า ปีนี่ถือว่าแก่แล้วนะคะ ก็ดูแลจนสุดความสามารถนั่นแหละ จนกว่าจะส่งน้องกลับดาวกระต่าย ใครอยากจะรู้จากลัคกี้ให้มากขึ้นนะคะ ใครรักสัตว์นะคะ หรือว่าเคยเห็นน้องแล้วชอบน้องเป็นแฟนคลับน้องไง กดเข้าไปดูได้ที่แถบชุมชน ออมมีอะไรออมจะเอาไปโพสต์ไว้ตรงนั้นแหละของน้องนะคะ แล้วก็ถ้าเงินสนับสนุนช่องมันเหลือออมถึงจะเอาไปทำบุญทำทาน ถ้าเหลืออีกถึงจะตกถึงท้องออม เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้ส่วนใหญ่คือใช้กับลัคกี้แบบ แทบจะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ ตอนนี้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเงินสนับสนุนช่องตอนนี้ก็คือไม่ได้มีเข้ามาเยอะแยะมากมายไงนะคะ ก็เก็บไว้ใช้กับน้องก่อนนะ ก็ฝากสนับสนุนช่องกันเยอะๆนะคะ แล้วก็เอ่อ จะพูดอะไรอีกนะอ๋อขอบคุณช่องทาง Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่ส่งมาให้กันด้วยนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แชร์หรือคอมเมนต์ใดๆก็ได้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ใช่ป่ะ <laughs> ร้องผิดป่ะ อามาค่ะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เขาจะทำยังไงต่อไป และเขาคนนี้เป็นใคร ความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรคะ คุณกับคนคนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ ไพ่เล่าเรื่องราวของไพ่ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกและชาวกุม เป็นคนที่แบบ สมมตินะมี one night stand กันแล้วมีเซ็กกันบ้างแล้ว หรือเป็นคนที่แบบทักแชทพูดคุยอะไรกัน การงานนำพามาให้ได้รู้จักกันก็ได้นะคะ หรือว่าออนไลน์หรือแชทหรืออะไรเงี้ย ก็ดูเป็นห่วงเป็นใย support ช่วยเหลือหรือว่าค่อนข้างคลิกเหมือนถูกใจอยู่พอสมควร แต่ว่าความสัมพันธ์ยังเป็นชิลๆนะคะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ซีเรียสมากนะ แต่ความรู้สึกก็ก็ไปเยอะแล้วนะ ความรู้สึกความผูกพันอะไรมันก็ไปเยอะแล้วนะ แต่มันยังอยู่ในจุดแบบสบายๆอยู่อะ อืม สบายๆอยู่อะ แล้วก็บางครั้งบางคราวก็มีนิ่งสงวนท่าทีกันบ้างเนื่องจากการงานเนื่องจากการเงินนะคะ บางคนในที่นี้ไปบ้างานบ้าเงินอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งรักทางไกลก็ทำให้ มีการนิ่งสงวนท่าทีกันได้บ้าง แต่ต่อให้นิ่งสงวนท่าทีก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะ ก็ดูลงตัวกันดีอะ ก็ดูลงตัวกันดีนะจากไพ่อะนะคะ อาจจะเป็นความสบายใจซึ่งกันและกันก็ได้นะ ความสัมพันธ์อะ แต่บางคนจะไม่ชอบไพ่เดอะฟูลเพราะว่ามันดูยังไม่จริงจังไง อืม นะคะ แต่หน้าไพ่ค่อนข้างดีอะนะ รักทางไกล รักออนไลน์ คลิกถูกใจนะคะ บางคู่ก็เป็น partner ลงทุนทำอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย โอเค เขาจะทำยังไงกับน้ำต่อไปคะ คนคนนี้จะทำยังไงกับน้ำต่อไป เขาจะทำยังไงกับน้ำต่อไป มีไพ่ชาววันเสาร์นะคะ มีไพ่ชาวกุม มีไพ่ชาวมีน อุ๊ยตายละ ทำไมต้องมีสามดาบด้วยอะ มีไพ่ชาวเมถุนนะคะ ว้าว อืม เขาจะทำยังไงกับน้ำหรอ ทำไมเรามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้บางครั้งนะ มันทะเลาะหรือมันสับสนใจ เพราะระยะทางมันห่างไกลกันหรือมันแตกต่างกันมากๆ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าพวกพวกคุณอาจจะเคยทะเลาะกันด้วยเรื่องราวที่มันแตกต่างกันมากๆมาแล้ว นะคะ หรือความห่างไกลกันน่ะก็ได้ หรือมันจะเป็นเพียงแค่ความสับสนใจก็ได้นะ เขาจะทำยังไงต่อไป ออมมีความรู้สึกว่า ต้องขออนุญาตทำนายตรงๆนะ คือสมมุติถ้าความสัมพันธ์นี้มันแตกต่างกันเกินไป มันมีแต่เรื่องราวน่ากังวลใจ ถ้าความหวังที่เขาตั้งหวังไว้มันเป็นไปได้ยาก อันนี้ต้องพูดตรงๆนะว่าเขาอาจจะ มีทางเลือกใหม่เข้ามานะคะ เขาอาจจะตัดสินใจ แบบ เลือก มีรักทางเลือกเข้ามาก็ได้ ซึ่งไม่ไม่แน่ใจว่าก่อนนั้นเนี่ยพวกคุณเคยทะเลาะกันหรือสับสนใจกันมากๆในเรื่องราวบางบางอย่างหรือเปล่าไง อืม แต่ถ้ามันไม่ใช่ไพ่ในเชิงเอ่อมือที่สามหรือว่าอะไรเงี้ย ออมมองว่าเขาอาจจะอยากให้อะไรอะไรมันดีกว่าเดิมก็ได้เช่นเรื่องที่เคยทะเลาะกันเรื่องที่เคยสับสนใจกันมากๆความแตกต่างที่มีอยากจะเยียวยาจังเลยเนาะเอออยากจะเยียวยาอยาก อยาก ให้ความหวังมันเป็นจริงในลักษณะให้อะไรมันดีขึ้นน่ะแต่ไพ่ปิดมันเป็นสามดาบอมเลยมองว่าการที่เขาแบบ จะทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้นน่ะมันยากหรือเปล่าไงสามดาบ มันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากหรือเปล่า อืม เปิดเพิ่มค่ะเขาจะทำยังไงต่อไป เขาจะทำยังไงต่อไปธาตุน้ำ มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธชาวพฤษภ ถ้าพวกคุณบล็อกกันนะ ออมมองว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้หรอกถ้าถามว่าเขาจะทำยังไงต่อไป แม้ว่า เขาจะยังรู้สึกดีกับคุณน่ะแต่ถ้ามันมีการบล็อกปิดกั้นจะให้เขาทำอะไรได้มันทำอะไรไม่ได้ไง เขาก็ได้แต่รู้สึกคิดถึงแล้วก็รู้สึกถึงคุณงามความดีของคุณแต่ทำอะไรไม่ได้ใจก็ไม่อยากปล่อยไปหรอกแต่ติดต่อไม่ได้อย่างเงี้ยกรณีถ้าบล็อกนะ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดมันมีความอยากเอาชนะมีความดื้อๆใส่กัน อะไรต่างๆเหมือนเล่นไมค์เกมอะไรกันถ้ามันมีการเล่นเกมเล่นไมค์เกมดื้อๆใส่กันเนี่ยเอามองว่า ตัวเขาเองคงเอาเวลาไปสนใจตัวเองมากกว่าอืม สนใจตัวเองสนใจคุณแม่คุณพ่อหรือว่าสนใจผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะสนใจแฟนตัวจริงก็ได้เช่นกันนะ เออ อืม เดี๋ยวขอดูก่อนสิสรุปแล้วเขาจะทำยังไงสรุป เปิดเพิ่มให้ดีกว่าเอาไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอะ สรุปเขาจะทำยังไงค่ะ สรุปเขาจะทำยังไงต่อไปเนี่ย มีไพ่ชาวสิงห์ มันเป็นไพ่ของการรอใช่ไหมพวกคุณมีปัญหาอะไรกันไม่รู้ติดต่อกันน้อยคุยกันน้อยบล็อกปิดกั้นหรืออะไรสักอย่างอะ เอาว่าเขารอให้มีโอกาสในการที่จะกลับมาหากันน่ะ เป็นการอดทนรอมากกว่า เออ อดทนรอโอกาสที่จะได้กลับมา อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะอืม อ้าวอย่างงี้จริงๆแล้วเขาต้องการอะไรคะ เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มีไพ่ชาวกรกฎชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาวธนู เขาต้องการอะไร เขาอยากให้แบบ สนิทกันไปอย่างเงี้ยนานๆน่ะแบบลงเรือลำเดียวกันไปนานๆเขาอยากให้แบบ เอ่อ เขาอยากสนิทกับคุณนะใช้คำนี้นะเขาต้องการอะไรเขาต้องการเขาต้องการความสนิทชิดเชื้อเขาต้องการความสัมพันธ์ที่ดีๆแต่ในบางเคสเขาต้องการเอ่อการลงทุนนะคะ อืมการลงทุนทำอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม ต้องการแบบต้องการที่จะได้ สมมตินะโอกาสที่จะมา support กันหรือต้องการโอกาสที่จะเฮ้ยมาสนิทกันมาประคับประคองกัน แต่มันมี The Death ด้วยเหรอเดี๋ยวนะ เขาต้องการอะไร อืม อืม ในเคสที่ออมบอกไปอะว่า ว่าเขารู้สึกว่าถ้ามันมีอะไรที่มันดีกว่านี้ได้ยาก ถ้า ความสัมพันธ์นี้ความหวังของเขามันยาก ที่ออมบอกไปว่าเขาอาจจะไปเลือกรักครั้งใหม่ใช่ไหม อ่าหรือว่าเขามองว่าการที่จะทำอะไรให้มันดีกว่าเดิมมันยากในเคสนั้นเนี่ย เขาอาจจะ ไม่ยอมไม่ยอมละแบบว่าเงียบก็เงียบนิ่งก็นิ่งจบก็จบฉันไม่ฉันไม่ฉันไม่แคร์ละ ฉันจะมี safe zone กับเธอแล้วนะอย่างนี้นะคะอันนี้ในเคสที่แบบ ไอ้นี่จริงๆอ่ะแบบ ไปต่อกันยากจริงๆอ่ะสามดาบเนี่ย เขาคงจะแบบ ต้องการ ต้องการแบบ มี safe zone อยู่ใครอยู่มันละกันอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเขาอาจจะไปเลือกที่จะแบบ ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่มันดีกว่านี้นะคะในบางเคสที่ถามว่าเขาต้องการอะไร ถ้าในเคสสามดาบตรงนี้นี่คือเขาอาจจะ ไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆที่มันที่มันดีกว่าที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ในกลุ่มที่เขามองว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่จะให้มันดีกว่าเดิมเนี่ยมันจะยากหรือเปล่านะอ่ะอันนี้จะเคสเบาลงมานิดนึงเนี่ย เขาก็น่าจะต้องการที่จะเอ้ย ที่จะสนิทกันไปนานๆที่จะผูกพันมีกันและกันไปนานๆนะคะแบบ ได้กลับมาเริ่มต้น กันใหม่ในทิศทางที่มันจะดี นะคะอาจจะช่วย support สนับสนุนทำธุรกิจหรือว่า เอ่อมีกันและกันไปอะไรอย่างเงี้ย อืม เอ่อ สิ่งที่เขาจะทำกับความต้องการของเขาเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วทำให้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรคะ มีไพ่ชาวมีน ชาวเมถุน ทำให้ผลลัพธ์ มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีน ด้วยนะคะ ผลลัพธ์ก็คือมันจะยังไม่ค่อยพ้นกันคือเขวี้ยงงูไม่พ้นคอสถานการณ์นี้แน่นอนเอามาพวกคุณมีปัญหากันทั้งๆที่พวกคุณน่ะเคมีเข้ากันหรือมีความเป็น soulmate หรือว่า จริงๆมันดูไปกันได้ดีนะแต่อย่างที่ออมบอกไงไพ่ The Fool ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย ออมมีความรู้สึกถ้าเป็นในเรื่องของความรักมันดู มันดูผิวเผินมันดูชิลเกินไปสำหรับเรื่องความรักยกเว้นคนจะชอบความผิวเผินจริงๆอะถึงจะชอบไพ่ The Fool ออมก็เลยมีความรู้สึกว่าเอะใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะว่าถึงแม้ว่าพวกคุณจะเป็นพื้นที่สบายใจให้กันและกันหรือว่ามีความชิลๆซึ่งกันและกันแต่ไพ่ The Fool มันทำให้เป็นปัญหาหรือเปล่าไง อืม เนี่ยมันก็เลยทำให้ ผลลัพธ์ที่ออกมาใช่ไหมกลายเป็นพวกคุณบางครั้งจะมีการบล็อกปิดกั้น นะคะแล้วก็สถานการณ์จะไม่ค่อยดีอ่ะผลลัพธ์แต่ที่แน่ๆคือมันจะปล่อยกันไปไม่ได้เหมือนเขวี้ยงงูไม่พ้นคอคือมันจะ มีโอกาสแนวโน้มที่จะได้กลับมาอยู่เนื่องจากการงานการเรียนนะคะหรือว่ายังมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆที่ทำให้เหมือนไปไหนไม่พ้นกันมันจะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นวนลูป move on เป็นวงกลมหรือว่า เขวี้ยงงูไม่พ้นคอค่ะ เช่นกระอักกระอ่วนอยากจะจบก็จบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม ผลลัพธ์จะเขวี้ยงงูไม่พ้นคอเพราะว่าออมมองเห็นแล้วค่ะไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะอยากถอยไปอยากมี safe zone อยากอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงแต่มันก็ไม่พ้นกันอยู่ดีออมรู้สึกมันจะไม่พ้นกันนะต่อให้สิบดาบขึ้นคือแบบโอ้ เละเทะจะไปต่อกันยังไงล่ะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ด้านเรื่องงานนำพากลับมาอีกละหรือว่าแรงดึงดูดจักรวาลไม่ได้ปล่อยไปไหนอ่ะเดี๋ยวก็เหวี่ยงมาเจอกันอีกละอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ไง ขอพลังงานชาวธาตุน้ำซิว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาเนี่ย คุณก็ยังรู้สึกถึงเขาอยู่นะมันเป็นพลังงานในเชิงยังสนใจค่ะ คุณดูยังให้ความสนใจเขาอยู่ นะแต่เป็นความสนใจที่คุณไม่ได้ฟูมไฟไม่ได้อะไรคือคุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วก็อาจจะยังเอ่อมีการรู้สึกถึงแรงดึงดูดกับเขายังดูสนใจเขาอะไรเงี้ย คุณรู้สึกยังไงกับเขาอืมชาวธาตุน้ำบางคนก็รอคอยที่จะได้กลับมาเช่นกัน ช่วงเงียบๆก็คือต่างคนต่างทำอะไรก็ไม่รู้ภาษาตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ย เออเสร็จแล้วพอได้โอกาสได้จังหวะก็อ่ะกลับมาใหม่อย่างเงี้ยอุ๊ยอุ๊ยขอโทษเป็นไปได้นะเออ อืม พลังงานของชาวธาตุน้ำค่อนข้างอยู่ได้ด้วยตัวเองสูงมากนะ แบบ ดูไม่ได้ฟูมฟายดูไม่ได้ ดูไม่ได้อะไรเท่าไหร่รักสันโดษอยู่คนเดียวเป็น โน่นนั่นนี่คิดถึงกันก็คิดไปอ่ามีโอกาสกลับมาก็กลับมาเหมือนคุณอยู่ได้อะแต่พลังงานของเขาอะมันมีความเฮ้ยไม่ healthy มีความเจ็บมีอะไรอยู่ตรงนี้ไม่รู้อะ หรือเขาสงสัยว่าชาวธาตุน้ำจะมีคนอื่นหรอสามดาบเนี่ย ถ้าเขา sense ได้ว่าชาวธาตุน้ำมีคนอื่นอีกอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบ เฮ้ยแบบไม่โอเคอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง ใช่ไหม อืมเอาดูข้อความหน่อยสิ ไพ่อะมันดูอารมณ์มันดู contrast กันแบบเฮ้ยมันดูรักกันนะแต่ แต่ทำไมมัน มันมันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ move on เป็นวงกลมรักๆเลิกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคลี้ยงงูไม่พ้นคอนะคือคำนั้นแหละเขามีอะไรอยากบอกธาตุน้ำบ้างอะ เขาอยากบอกธาตุน้ำว่าอะไร เขาไม่ว่างโอ๊ยใบแรกมาก็ ต่างคนต่างยุ่งหรือเปล่าอะเขาบอกเขาไม่ว่างเขามีแฟนแล้วหรอหรือว่าเขางานเยอะเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยค่ะชาวธาตุน้ำนะ เขาบอกว่ามีอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยที่ย้ำเตือนให้เขารู้สึกถึงคุณได้ แล้วเขาก็กลัวที่จะติดต่อมาหาชาวธาตุน้ำด้วย กลัวที่จะติดต่อมา โอ้แล้วเขาก็บอกว่าหวังว่าชาวธาตุน้ำจะให้อภัยเขาได้ในสักวันหนึ่งนะ นี่เขาบอกว่าเป็นความผิดฉันเองแหละแต่ฉันโทษเธอนี่แสดงว่าเขาไปทำอะไรมาหรือเปล่าอ่ะ อย่างเช่นที่ยอมบอกไงว่า มีมือที่สามไหมอ่าหรือว่า มัน มันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้เขารู้รู้ตัวว่าเขาผิดนะ เขาอยากให้ชาวธาตุน้ำยกโทษให้เขาด้วยค่ะ แล้วเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไงนะ เขาแต่เขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนหรอกอืม เขารู้สึกมีแรงดึงดูดกับคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็มองหาชาวธาตุน้ำทุกที่เลยอะ่ะเหมือนห่างกันแล้วเลยเนาะแล้วก็เขาต้องการคุณนะคะ อืม อ่ะประมาณนี้ละกันนะคะยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องนี้สนับสนุนช่องกันเยอะๆเลยนะคะเบอร์บัญชีใต้คลิปก็ไปถึงแสนซับนะคะครบแสนซับเดี๋ยวจะมีของมาแจกกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย